คิดขึ้นได้อีกแล้ว ทำงานในบาร์ตอนที่สี่ มันมีงานอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นกึ่งบาร์ กึ่งร้านอาหาร คือเป็นอาหารฝรั่ง อาหารฝรั่งกับขายเครื่องดื่มด้วย มันก็เลยเป็นกึ่งร้านอาหารกึ่งบาร์นะ คนที่ทำงานในเนี้ยมีเงินเดือน เงินเดือนก็อยู่ประมาณสัก ก็พอๆกัน สี่ห้าพันประมาณ ห้าหกพันประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเป็นเด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟที่สามารถ นั่งคุยกับลูกค้าได้ถ้าเกิดว่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยคะแต่โดยปกติอะ บาร์ที่แบบว่า ลูกค้าเยอะๆเนี่ยก็จะไม่มีเวลานั่งคุยนะ เพราะเราเป็นเด็กเสิร์ฟใช่ไหมเราก็ต้องดูแลลูกค้านะ เขาเนี่ยจะมีในส่วนของ พนักงานเสิร์ฟ แล้วก็ ส่วนของบาร์เนี่ยเขาก็จะมี อีกงานหนึ่งก็คือเด็กแท็ก เด็กแท็กเนี่ยก็คือทำงานสิบวัน ได้รับเงิน แล้วแต่แต่ละที่ให้ไม่เหมือนกัน บางที่ก็สิบวันหมื่นหนึ่ง หมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นสี่ หมื่นห้า ถึงเท่าไหร่ก็ว่าไป แล้วแต่ แต่ละที่จะออกมาไม่เท่ากัน งานแท็กเนี่ยก็คือว่า เขาก็จะมีการเหมือนได้สิบวันหมื่นหนึ่ง แต่ว่าเราต้องทำดื่มให้ได้ประมาณ บางที่ก็สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ก็ว่ากันไป เขาก็จะมีกฎประมาณนี้ให้เราทำดื่มเท่านั้น อย่างอื่นก็ไม่มีกฎอะไรนะ ที่เราเห็นในพัทยานะ ส่วนมากอะสาวๆจะชอบทำงานแท็ก เพราะว่ามันเป็นงานจ็อบสั้นๆนะ สิบวันแล้วได้เงินก้อน สิบวันได้เงินก้อนอย่างเงี้ย บางทีเขาก็อยู่บาร์นี้ แท็กนี้ แท็กบาร์นี้สิบวัน ถ้าถ้าบาร์นี้ลูกค้าเยอะตลอดเขาก็อยู่ตรงนี้ยาว แต่ถ้าเกิดบาร์นี้บาร์ไม่มีลูกค้า ลูกค้าน้อยเขาก็จะเปลี่ยนไปรับแท็กที่อื่นได้อย่างเงี้ย มันเหมือนฟรีแลนซ์แหละ แต่แท็กเนี่ยจะได้งานเร็วกว่า เพราะสิบวันก็ได้ทีหนึ่งอย่างเงี้ย โดยส่วนมากสาวๆชอบทำงานเป็นแท็กนะ เพราะว่าโดยเราคิดว่านะ เขาได้เงินดี เงินดีแล้วเงินก้อนนะ ถ้าคนทำสาวๆที่ทำงานตรงนี้คือถ้าเกิดเก็บเงินดีๆนะ ได้เงินได้เงินเยอะเลยแหละ เนี่ย แล้วมีสองเออเราก็นึกได้เป็นอย่างๆเนาะ เนี่ย ทำงานเป็นร้านอาหารแล้วก็ กึ่งบาร์นะ เป็นงานกลางคืนนะ ก็อยู่ประมาณนี้ นอกนั้นก็จะเป็นงานกลางวัน งานกลางวันก็จะมีเหมือนทั่วไปเลย ทำงานเซเว่น งานห้าง งานอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนงานทั่วๆไป งานกลางวันนะ ส่วนงานกลางคืนเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ งานกลางวันก็แล้วแต่เลยว่าใครชอบงานกลางวันหรืองานกลางคืน คลิปนี้เล่าให้ฟังสั้นๆ เพราะว่าคิดขึ้นได้ว่าอ๋อ มันยังมีอีกสองอย่างที่เรายังไม่ได้เล่าให้ฟังนะ ทีเนี้ยใครอยากทำงานอะไรอ่ะก็ไปถามตัวเองดูเลยจ้านะ ไม่ต้องไม่ต้องถามคนอื่นนะ ถามตัวเองเนี่ยว่าเราเหมาะกับงานแบบไหน ที่เราก็ เพื่อนก็ลองไปย้อนดูคลิปเราที่เราทำมาทำงานในพัทยาตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามแล้วเนี่ยตอนที่สี่เนี่ย ตัวเองชอบทำงานอะไรนะ ตัวเองก็ไปเลือกหาดูเอา โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ